ก็ต้องบอกนะครับเรื่องสลากออนไลน์ตั้งแต่นะครับหงทองมาที่สู่คุณณวัฒน์ และก็รามมาถึง คนที่เกี่ยวข้องแล้วก็ไปสูงสุดที่อะไรครับที่เรื่องของการถูกฉลาก เรียกว่า จ้างคนนะครับมาถูกฉลากหรือเปล่าล่าสุดนี้ก็พัวพันมาจนถึง บิ๊กเอ็ม นะครับซึ่ง บิ๊กเอ็ม เนี่ยก็โดนช่องเจ็ดยุติสัญญาไปล่าสุดนะครับคุณเพชรพันปีออกมาบอกงี้ครับหนูเลวเองเพชรพันปีคนที่ให้ลอตเตอรี่บิ๊กเอ็มร้องไห้ปมช่องเจ็ดยุติสัญญา เพชรพันปีเจ้าของร้านเพชรคนที่แบ่งลอตเตอรี่ให้บิ๊กเอ็มร้องไห้หนักหนูเลวเองให้โอกาสน้องได้ไหมน้องไม่ได้ทำผิดเลยหลังช่องเจ็ดประกาศยุติสัญญานักแสดง ช็อกวงการหลังเมื่อวันที่หกมกราคมสองห้าหกหก เพจ ซี เอช เจ็ด เอช ดี โพสต์แจ้งข่าวขอแจ้งยุติสัญญานักแสดงในสังกัดโดยข้อความระบุว่าการยุติสัญญา การเป็นนักแสดงในสังกัดช่องเจ็ด เอช ดี ของคุณกิตตฤทธิ์บุตรพรหม สถานีขอแจ้งว่าได้ใช้สิทธิยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดของคุณ กิตตฤทธิ์บุตรพล โดยให้มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปโดยหลายคนมีการคาดการณ์กันว่าเพราะข่าวบิ๊กเอ็มหรือกิตตฤทธิ์บุตรพรหมถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเป็นสาเหตุ หลังก่อนหน้านี้สองมกราคมสองห้าหกหกบิ๊กเอ็มออกมาไลฟ์สดกับณวัฒน์ อิสระไกรศิลป์ชี้แจงว่าเป็นแพะรับบาป เจอหลอกใช้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งรับได้ค่าสปอนเซอร์ในการจัดคอนเสิร์ต หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ภาพ เงินหกล้านแค่จัดฉากหลังหงทองลอตเตอรี่ ออกมายอมรับว่าจ้างคนมารีวิวรางวัลที่หนึ่ง ขณะที่ล่าสุดเพชรพันปีเจ้าของร้านเพชรชื่อดังคนที่แบ่งลอตเตอรี่ให้บิ๊กเอ็ม โพสต์คลิปตัวเองร้องไห้หนักและข้อความกราบขอร้องผู้ใหญ่ทางช่องเจ็ด น้องบิ๊กเอ็มเป็นคนดีไม่ได้ทำผิดอะไรหนูชั่วหนูเลวเองวอนให้โอกาสน้องได้ไหมคะได้โปรดโดยเนื้อหาในคลิปมีการพูดว่าเมื่อสักครู่นะคะเพื่อนโทรมาบอกว่าบิ๊กเอ็มโดนปลดจากช่องเจ็ดหวังว่าผู้ใหญ่ช่องให้โอกาสน้องได้ไหมคะน้องไม่ได้ทำผิดเลย น้องเป็นคนดีคนที่ผิดคือหนูเองหนูผิดเองที่ทำร้ายน้องน้องไม่ได้ทำอะไรผิดพี่ขอโทษ ด้าน บิ๊กเอ็ม ได้มีการเคลื่อนไหวโพสต์ภาพและข้อความขอบคุณอำลาช่องเจ็ดว่าตลอดเวลา เก้า ปีที่ผ่านมาคือช่วงเวลาที่สวยงามที่สุดในชีวิตผมขอบคุณสำหรับทุกโอกาสครับและโพสต์ภาพผลงานละครคีตาโลกาเมื่อปี สองห้าเจ็ดเจ็ด ละครเรื่องแรกที่ทำให้แจ้งเกิดมีชื่อเสียงโด่งดังจนถึงทุกวันนี้ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่างานนี้อ๋อเป็นอะไรที่ เขาเรียกว่า สะเทือนไปทั้งหมดนะครับเป็นกระแสกระเพื่อมเป็นแรงกระเพื่อมไปทุกๆอย่างเลยนะครับตั้งแต่มาเรื่องของการลอตเตอรี่อย่างเดียวนะครับจากบุคคลสองคนนะครับจากสองบริษัทหงทองกับทางคุณณวัฒน์ ออกมานะครับมีปัญหากันแล้วก็แตกออกมาเรื่อยๆจนณวันนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะสรุปที่ใครรู้สึกว่า คุณลินลดาอาจารย์ลินลดาเนี่ยกับคุณเพชรพันปีเนี่ยอ่าก็เรื่องของคุณลินลดาอีกหนึ่งคนที่เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นี้ล่าสุดแล้วคุณลินลดาก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดและเห็นว่าจะแถลงข่าวเร็วๆนี้มีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังครับ